สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WayTnews กับข่าวสารสำคัญที่ชาวโลกได้รู้ แต่หายากยิ่งในประเทศไทย เรื่องราวของมนุษยธรรมที่สะเทือนไปทั่วโลก ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมากับการกระทำของเอลที่ไม่ได้ใยดีต่อคำเตือนของสหประชาชาติศาลโลก หรือคำประณามของประเทศใด ยังคงต้อนพลเมืองที่มีบ้านให้กลายเป็นผู้พลัดถิ่นจนหลังชนฝา จากหลายประเทศที่ทั่วโลกทนไม่ไหว ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วย และต่อต้านเอลในหลายรูปแบบและอิหร่านก็เหมือนจะเป็นประเทศที่โดดเด่นในการออกมาปกป้องผู้บริสุทธิ์ในกาซาแต่เหตุการณ์อันน่าเศร้าและน่ากังขาได้เกิดขึ้นอย่างคาดไม่ถึงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ
สนับสนุนการนำเสนอความจริงโดย โปรไวต้า
อุดมไปด้วยวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก โปรไบโอติก แลคโตบาซิลลัส พาราคาเซอิ
อัลยาซีราได้มีรายงานเมื่อวานนี้วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมว่าเฮลิคอปเตอร์เบล สองหนึ่งสอง ได้สูญหายไปจากเรดาร์พร้อมประธานาธิบดีของอิหร่าน ภาพและวิดีโอได้มีการยืนยันว่าประธานาธิบดีอิหร่าน อิบราฮิม ไรชี และเจ้าหน้าที่ของเขากำลังขึ้นเฮลิคอปเตอร์เบล สองหนึ่งสอง ที่ผลิตโดยสหรัฐอเมริกา โดยเฮลิคอปเตอร์ลำนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์ขนาดกลางมีความจุ สิบห้า ที่นั่งพร้อมนักบิน หนึ่ง คนและผู้โดยสาร สิบสี่ คน ยังไม่ชัดเจนนะครับว่ามีคนอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ลำนี้กี่คน ซึ่งรวมถึงลูกเรือและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยด้วย โดยสถานการณ์ตอนนี้พบจุดตกและซากของเฮลิคอปเตอร์แล้วและไม่มีการยืนยันผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ WayTnews ขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นกับประเทศอิหร่าน และคงต้องรอผลการสอบสวนต่อไปว่ามีอะไรที่เกิดขึ้นจากความไม่ปกติที่มาจากการวางแผนของบางประเทศหรือไม่แต่ในอีกประเทศหนึ่งที่ประชาชนเห็นต่างกับผู้บริหารประเทศอย่างชัดเจนนั่นคือสหรัฐ โดยอัลยาซีราได้มีการรายงานวันนี้ครับว่ามีผู้สำเร็จการศึกษาได้หันหลังให้กับไบเดนในระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์คำปราศัยของไบเดนประธานาธิบดีแห่งสหรัฐในพิธีรับปริญญาที่มหาวิทยาลัยมอร์เฮาส์ถือเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนบางคนหันหลังให้กับเขาเรื่องการสนับสนุนเอลและการรุกรานในกาซาบัณฑิตคนหนึ่งดูเหมือนจะชูธงของปาเลสขึ้นและมีผู้ฟังอีกคนหนึ่งยืนและหันหลังกลับพร้อมชูกำปั้นขึ้นผู้สำเร็จการศึกษาบางคนสวมชุดเคฟีเยซึ่งเป็นผ้าโพกศีรษะขาวดำที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคีกับบรรดาผู้ที่ต่อต้านการกระทำของเอลโดยผูกไว้รอบเสื้อคลุมของพวกเขาในขณะที่มีผู้ทรงคุณวุฒิอย่างมากมายได้มีการเรียกร้องให้มีการหยุดโจมตีอย่างถาวรในกาซาลาซารินีฟิลิปเป้ได้มีการกล่าวครับว่าเอลนั้นไม่เคยเปลี่ยนยังคงปฏิบัติการเหมือนเดิมโดยไม่ใยดีและไม่สนใจต่อประชาชาติในกาซาฟิลิปเป้ลัสซาลินีกรรมาธิการอันวาได้กล่าวว่าแทบจะไม่มีอะไรเลยในแง่ของความช่วยเหลือที่เข้ามาในกาซาในเวลานี้หลังจากที่เอลได้มีการปิดทางข้ามราฟา และทางข้ามคาเรมอาบูซาเลมในการแถลงข่าวร่วมกับรัฐมนตรีต่างประเทศจอร์แดนไอมานซาฟาดีเขาได้กล่าวว่าสหประชาชาติได้ถูกละเลยอย่างชัดเจนในกาซาอย่างเปิดเผยมาโดยตลอดจากจำนวนเจ้าหน้าที่ของ ยู เอ็น ที่ถูกดับชีพแล้วมากกว่า สองร้อย คนในจำนวนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของอันวาถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คนเขาเสริมอีกว่ามีสถานที่ของสหประชาชาติในขณะนี้มากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ แห่งที่ได้รับความเสียหายและถูกทำลายทั้งหมดเจ้าหน้าที่สหประชาชาติจำนวนหนึ่งได้ถูกคุมตัวจับกุมปฏิบัติการอย่างโหดเหี้ยมทรมานมีการถูกบังคับให้รับสารภาพอย่างไม่เต็มใจระหว่างที่เอลนั้นทำการรุกรานกาซาลัสซาลีนีได้กล่าวเสริมนอกจากนั้นอัลยาซีรายังได้มีการรายงานว่าเอลนั้นได้ห้ามรถบรรทุกที่จะเข้าไปให้ความช่วยเหลือในกาซาถึง สามพัน คันแล้วครับกองกำลังเอลได้มีการสกัดกั้นไม่ให้รถบรรทุกความช่วยเหลือ สามพัน คันเข้าไปในกาซาช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยสำนักงานได้มีการระบุในแถลงของโซเชียลแพลตฟอร์มหนึ่งว่ากองทัพยังได้มีการสกัดกั้นไม่ให้ผู้ป่วยและผู้บาดเจ็บจำนวน หกร้อย คนเดินทางไปยังต่างประเทศเพื่อรักษาชีวิตในขณะที่ทางแยกราฟาและคาเลมอาบูซาเลมได้ถูกขัดขวางไม่ให้เดินทางผ่านมาเป็นเวลา สิบสาม วันติดต่อกันแล้วติดตามข่าวสารความจริงได้ที่ WayTnews กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามครับและดาวน์โหลดไว้เพื่อแชร์ต่อในแพลตฟอร์มอื่นๆได้เพราะเราเชื่อว่าความจริงไม่มีลิขสิทธิ์ที่นี่ WayTnews ครับ
โปรไวต้าขอยืนเคียงข้างและสนับสนุนคนที่พูดความจริงเพื่อคนไทยทุกคนโปรไวต้าดื่มทุกวันดีทุกวัน